สวัสดีค่ะ อัญญรินรถไถมือสองค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเซลอ้อมจะมานะคะ รีวิวนะคะ ตัว แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ตัว Special ค่ะลูกค้า สำหรับคันนี้เลยนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ตัวรถใบมีดดันดีน่าผ่านหลังค่ะ แล้วก็โรตารี่ลูกค้าขาปี หกห้า เลยนะ ลูกค้าราคาย่อมเยาวมากค่ะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาชมสินค้าได้ขับลองได้ค่ะ ลูกค้าคะถูกใจติดจองรอวันจะส่งได้ค่ะสำหรับคันนี้ขายสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าขายสดรับลูกค้ายื่นกู้ธกสเลยนะคะคันนี้เลยเน้นๆค่ะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะคลัตช์ไม่เคยตัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกียร์ไม่เคยแกะค่ะไฮดรอลิกไม่เคยแตกค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ ราคาย่อมเยาเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สามรายการค่ะสำหรับคันนี้ นะคะคันนี้นะคะทางร้านนะคะ เก็บสีนะคะคานล่างกับใบมีดดันดีน่าให้นะคะสีช่วงบนสีเดิมนะคะ ลูกค้าค่ะรถสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ